สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ Hello everyone, how are you today? I am happy <laughs> eating again. <laughs> วันนี้ก็มีเมนูแนะนำพิเศษพิเศษนะคะ บรามันดี <laughs> บรามันดีปลากระพงค่ะนะคะ ปลากระพงเผานะคะ อบนั่นแหละค่ะ อบย่างในโอเว่นเนาะ วันนี้กับบรรยากาศดีๆ สบายๆ สไตล์พอลล่ากับเพื่อน ก็ทำเมี่ยงปลากระพงเผาค่ะนะคะ เห็นเพื่อนกินเนาะ ก็อยากอะค่ะ นึกอยากเนาะ วันนี้ก็เอามาจัดเลยค่ะเพื่อนนะคะ ขอก๊อปปี้เพื่อนหน่อยนะ อาจจะคนละปลาเนาะ สูตรใครสูตรมันอย่าว่ากันนะคะ <laughs> วันนี้ก็ขอใช้ขอใช้มือนะเพื่อนนะ ขอโซยด้วยมือนะคะ กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วนะคะ น้ำจิ้มหวานถั่วกับปลากระพงเผาค่ะ มีขนมจีนนะคะ มีผักนะคะ ผักในสวนละค่ะ ไปเก็บเอาในตลาดบ้างในสวนบ้างนะเพื่อนนะคะ ปลาอาจจะไม่ตัวใหญ่นะคะ คัดไม่ต้องไซส์ใหญ่มากกินไม่หมดนะคะ ก็เอาไซส์ประมาณครึ่งกิโลหรือหกขีดเนาะ ตัวนี้เกือบเลยค่ะแปดขีดหรือหกขีดประมาณนี้เลยเนาะ ก็มาโซยกันเลยเพื่อน เมาส์มอยไปนานเนาะ เดี๋ยวมันไม่อร่อยเนี่ยปลากระพงร้อนๆยังออกไอหวนๆเลยนะคะเพื่อน มามาเพื่อนมาทานด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่ให้กำลังใจพอลล่าเสมอมาเลยนะคะนั่นอาจจะเป็นบ้านหลังเล็กๆแต่อบอุ่นนะคะ <laughs> วันนี้ก็นะคะ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมค่ะนะคะเขย่าขวดก่อนดื่มนะคะ <laughs> อากาศดีกับเพื่อนวันนี้เหมาะกับการกินปลาเผามากเลยนะคะ อาจจะไม่ริมทะเลนะคะวันนี้ <laughs> ขอใช้บรรยากาศในบ้านหน่อยค่ะ ยังไปไหนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวออกนอกบ้านได้พอลล่าก็จะเอาบรรยากาศดีๆมาให้เพื่อนชมนะคะ วันนี้ไม่จัดผลไม้นะเพื่อน ขอกินผักแล้วก็น้ำผลไม้ดีกว่านะคะ อร่อย ถาดนี้เป็นผักสำรองกับเพื่อนเพราะจานมันมันล้นจานแล้วก็เลยเอาไปไว้สำรองนะคะ เผื่อไม่พอทานนะคะ เพื่อนมาทานเยอะอาจจะไม่พอนะคะ <laughs> ขอเอาเลยนะคะ ขอจุ่มเลยค่ะ พอล่าห่อเมี่ยงปลาไม่เก่งนะเพื่อน อาจจะมุมมามนิดนึงนะคะ อาจจะกินไม่สุภาพเนาะ พอล่าไม่ค่อยถนัดค่ะ แต่แต่พอล่ากินคนเดียวก็มุมมามเลยค่ะ ออกกล้องก็จะขอ อ่า นิดนึงนะเพื่อนนะ อาจจะไม่สุภาพนะ <laughs> ปลาค่ะ ปลาสดๆเลยเพื่อนดูสิ ถึงหมดแล้วก็จะน้ำจิ้มราดนะคะเพื่อน ประมาณนี้ค่ะ ขนมจีนยี่ห้อนี้อร่อยเพื่อน ไม่เหม็นบูดมันนะไม่มีกลิ่นเปรี้ยวค่ะ ต้มแล้วไม่มีกลิ่นเลยสุดยอดสะอาดมากขนมจีนยี่ห้อนี้ติดใจเลยค่ะ <laughs> น้ำจิ้มอร่อยอร่อยน้ำจิ้มถั่วเพื่อน หวานเปรี้ยวเนาะเผ็ดนิดนึงนะ เออ สะระแหน่หลังบ้านสวยมากเพื่อน ผักแพรว <laughs> พอมีกินอยู่นะ <laughs> อร่อยเพื่อนเอ้ยอร่อยอร่อยมามามา ชอบเลยพอล่าน่ะ อากาศดีวันนี้ก็เลยทำคือปลากระพงมีไม่ขาดบ้านเลยเป็นคนชอบปลากระพงอ่ะเพื่อนพอล่าน่ะ ไม่เคยขาดบ้านเลยติดไว้ตลอดเลย นะคะซื้อสดๆมามาแช่แข็งไว้เนาะ อันนี้สดๆเลยไม่ได้แช่แข็งค่ะอันนี้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตสดๆเลยนะคะแต่เขาทำความสะอาดมาเรียบร้อยเลยนะเพื่อน แค่มาห่อปรุงเครื่องแรปแค่นั้นเองง่ายมากค่ะง่ายๆแบบพอล่านะ แต่ไม่ก็ไม่ง่ายเท่าไปซื้อกินเองเนาะ <laughs> แต่ทำก็ง่ายไม่ยุ่งยากอะเพื่อน อยากอะไรง่ายหมด <laughs> ใหญ่จังเลยคำนี้จะเข้าไหวไหมเนี่ย ไม่ไม่ถนัดไม่เก่งจริงๆนะบอกตรงๆเลยอะ ถนัดกินแต่ไม่ค่อยถนัดห่ออะค่ะ อาจจะไม่สุภาพเรียบร้อยนะคะเพื่อนขอโทษด้วยนะขอโทษขออภัยนะคะ ปลาก็หอมหอม หอมเครื่องเทศหมักนะคะ อืม จะห่อแบบผักรวมเนาะ อืม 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 ค่ะเพื่อนอร่อยมากเลยค่ะปลาเผาเมี่ยงปลาเผาปลากระพงเผาเนาะ กับผักมีทุกชนิดเลยอร่อยเพื่อนเออกินเกือบหมดเลยวันนี้ค่ะ <laughs> กินแบบอ่าไม่เรียบร้อยนะเพื่อนเนาะต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะวันนี้ลุยเต็มที่เลยค่ะกินมันมันกินไม่สะดวกเนาะมันก็ยัดคำใหญ่อะไรเงี้ยอาจจะมูมามนิดนึงต้องกราบขออภัยด้วยนะเพื่อนหมดสวยเลยค่ะวันนี้ก็ยังไงก็ฝากติดตามพอลล่านะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากค่ะ See you ในคลิปต่อไปนะคะ